เยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผม อี พี หนึ่ง สำหรับร้านที่เราจะมาเยี่ยมเยือนกันใน อี พี แรกในวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ Flow Home Cut ครับผม สวัสดีครับ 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 เยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผม อี พี หนึ่งสวัสดีครับผม
งงงง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อี พี หนึ่งมาแล้วครับ
<laughs> ไอ้พวกนี้นี่
มาก่อนเวลานัดหมายนะครับ ก็พี่เบียร์กำลังไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้มีสาวด้วย ครับ เขาว่ากันว่าเป็นเจ้าของร้าน Flow Home Cut นะครับผม ชื่อว่าอัลฟานะครับ
ใจวะ
เมื่อวานแอบโทรมาจองคิวนะครับ จบแล้ว mission fail ครับ
จำได้ครับ
จำได้เฉย แม่แล้วนิ่งใส่ผมด้วยนะ
ไม่ตอนนั้นไม่ชัวร์ไงเฮ้ยเสียงว่าคุ้นว่ะ
เฮ้ย ก็เลย inbox เข้ามาครับ
ใช่
ครับ
ไม่เราผมบอกบอกว่าอะไรวะอ๋อต้องต้องต้องโอนมาจำครับก็เลยแบบไลน์แอดดีกว่า
อ่า นั่นแหละครับผม
เรียบร้อย ไม่ชัวร์ตอนแรกไม่ชัวร์
อ่า เยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผม อี พี แรกวันนี้เราก็พามาพาตัวเองมาตัดผมครับ เป็นการตอบคำถามไปในตัวด้วยว่า ลูกค้าชอบถามว่า ตัดคนเดียว เวลาผมยาวไปตัดผมที่ไหน
ครับ
ก็ต้องไปใช้บริการเนี่ยแหละครับผม
จัดไปฮะ
ถ้าไม่ว่างจริงๆตัดเองครับ
<laughs>
ตัดเอง เซ็ตเอง
คนตัดเองได้โคตรเก่งเลยนะ
ไม่ ผมฝึกช่วงโควิดนะ
จริงเหรอ
จริง ตัดเชื่อไหมว่าตัดจนเอา trimmer กันขอบได้อะ
อุ้ย
เออ แต่ก็เบี้ยวๆอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน
ก็โอเคครับ
บางทีไม่ซีเรียสก็ใส่หมวกเลย
อืม
อืม เซ็ตกบเกลื่อนเอา
ใช่มุม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูนะฮะ
ไปดูครับผม
ตอนนี้เนี่ยดูที่ที่ไหน
เอาละวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช่ป่ะ
ประมาณนี้ฮะ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เลิกหายสงสัยกันได้แล้วนะครับว่า อยู่ร้านคนเดียว ผมยาวตัดยังไง ตัดอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ขอบคุณครับ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ทีมงานครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับนี่ครับ วันนี้เราล่ำลาไปกับ อี พี แรกนะครับ อี พี หน้าเราจะพาไปเยี่ยมเยือนร้านไหน ติดตามครับผม
พี่ทำบัวพอ
สวัสดี
ไอ้เหี้ยเมื่อวานอ่ะไปเจอไปเจอ